ตารางคะแนนฟุตบอลลาลีก้าสเปนนัดที่ สิบเอ็ด ล่าสุด อันดับที่ หนึ่ง เรอัลมาดริดแข่ง สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน สอง กิโรนาแข่ง สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน สาม แอตเลติโกมาดริดแข่ง สิบ นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน สี่ บาร์เซโลนาแข่ง สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน ห้า เรอัลโซซิดาดแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบเก้า คะแนน หก แอตเลติกบิลเบาแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบแปด คะแนน เจ็ด ราโยบายกาโนแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบเจ็ด คะแนน แปด เรอัลเบติสแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบเจ็ด คะแนน เก้า บาเลนเซียแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบห้า คะแนน สิบ ลาสพัลมาสแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบเอ็ด คะแนน สิบเอ็ด โอซาซูน่าแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบสาม คะแนน สิบสอง บียาริลแข่ง สิบเอ็ด นัดมี เก้า คะแนน สิบสาม เกตาเฟ่แข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบเอ็ด คะแนน สิบสี่ เซบีย่าแข่ง สิบ นัดมี สิบ คะแนน สิบห้า กาดิสแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบ คะแนน สิบหก มายอร์กาแข่ง สิบเอ็ด นัดมี เก้า คะแนน สิบเจ็ด อาลาเบสแข่ง สิบเอ็ด นัดมี เก้า คะแนน สิบแปด เซลตาบีโก้แข่ง สิบเอ็ด นัดมี หก คะแนน สิบเก้า กรานาดาแข่ง สิบเอ็ด นัดมี หก คะแนน และ ยี่สิบ อัลเมเรียแข่ง สิบเอ็ด นัดมี สาม คะแนน บักภาคฟุตบอลขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ